สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่อีสานบ้านกอยครับมื้อนี้ครับพี่น้องผมมาอยู่ที่คอกวัว มันบ้านครับ เป็นคอกวัว
นี่แล้วดังเลย
ไทยครับวัวไทยเนาะ นี่เป็นวัวไทยครับวัวไทยกึ่งกลางบ้ามันนะพี่น้องนะครับ
ดังเลยดังเลย
พี่น้องผมจะพาพี่น้องนะครับเพิ่นเมืองนะครับเพิ่นทับ วัวนะครับเพิ่นลูกเพิ่นออกมานี่นี่ลูกลูกตัวที่ไหนเอา ลูกตัวที่สองนะครับตัวแรกนี่ผมเอาไปนะผมซื้อไปนะเพิ่นนะครับ นี่ผมจะพาพี่น้องมาเมืองครับ ลูกตัวที่สองเพิ่นนะครับ เป็น เพิ่นผสมชาโลเล่นะครับ
มันยังเขามาถามย่ำอัน
ผสมจังร้อยนี่ครับ เมืองครับ
ยังเขามาถามถาม
ผสม
เปลี่ยนหมดแล้วบัดนี้
ผสมสามร้อยนะครับพี่น้องแน่มึงครับพี่น้องหนามานะครับหนามาลำโตมาหางมาขามาเหมือนกับพี่น้องชาโลเล่ตัวนี้เป็นตัวผู้นะครับ
สุดยอด
แต่ก็เป็นตัวเมียคือดีอยู่ครับพี่น้อง มาเมืองนี่ครับ แดงสีแดงได้เหมือนกับพี่น้อง
เจ้าของงัวแต่ของงัวจะอยู่บอกจะได้บอกว่าท่านนี่เจ้าของงัว
แต่ส่วนมาก แต่ว่าส่วนมากชาโลเล่นี่ผมเห็นสีขาวเลยครับ
แม่น
ชาโลเล่นี่เป็นสีขาวนะพี่น้อง แต่ว่านี่เป็นผสมกับงัวไทยนะครับงัวไทยงัวไทยกึ่งกึ่งกลางเด้อพี่น้องเด้องัวไทยกลางเอา
เขาเป็น
เออ
จะมึง
นี่ครับ เมืองครับพี่น้อง ความสูงกับประมาณร้อยยี่สิบกว่าบ่เกินร้อยยี่สิบแปดร้อยยี่สิบสี่ครับ นะครับงัวนี่ออกมาประมาณสิบกว่ามือแต่แต่พอสิบมือบุล่ะ บ่ถึงเพิ่นมาเจ้าของเพิ่นมาบ่ถึงนะครับเจ้าของเพิ่น บ่ทันบ่อยากออกกล้องนะครับ พี่น้อง อ่านี่ครับไปสนใจก็ลองมาสอบถามเมืองนะครับพิกัดนะครับอยู่ที่บ้านกอย
แต่ว่ามัน
มันกอยตำบลดูราศีครับสีเกียรติได้อพี่น้องเด้อ
ย้ายก็
นะครับแต่จะเพื่อต้องการการแซดมาบอกผมได้นะครับ เบอร์โทรเจ้าของเพิ่นมันตอบบ่ได้นะเพิ่นเมาอยู่นะครับเนาะโอเค ผมเดี๋ยวผมจะเป็นคนขายเองครับตัวนี้ ติดต่อทางผมได้นะครับเนี่ยมึงพี่น้องซาโลเล่ครับลาโลเล่ไอซาโลเล่มาอีกทีครับงามงามพี่น้องงาม งามครับเนี่ยมึงหลังเพียงกันเลยครับพี่น้องหลังนี่เพียงกันให้ก็ไม่บรรทัด วัดไปแล้วครับพี่น้องเลยขาลำแข็งมากครับ หัวครับ ที่ผมทายพี่น้องเมืองนะครับเพราะว่าที่ผมทายพี่น้องเมือง
มันเน็ตบ่ได้ มีแต่ของดีของดี
มัน
เข้าไปบ่ได้นะของ มันก็
มันเป็นไอ้วัวแบบ
เฮ็ดบ่ได้ก็
วัวเศรษฐกิจเด้อพี่น้องวัวเนื้อมันขายเป็นวัวเนื้อนะครับ ก็ผู้ใดสนใจนะครับ ก็ลองมาสอบถามเมืองใดนะครับเด้อ เออครับผมโอเคครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับกับอีสานบ้านกอยนะครับขอบคุณหลายครับพี่น้องสวัสดีครับผม